สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำผัดพริกแกงถั่วฝักยาว บอกเลยว่าสูตรนี้รสชาติเข้มข้นจัดจ้านอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูผัดพริกแกงหมูสามชั้นในวันนี้ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือถั่วฝักยาวค่ะนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนยาวประมาณสองนิ้วค่ะตามมาด้วยหมูสามชั้นล้างให้สะอาดเช่นกันจากนั้นอย่าหั่นให้ชิ้นเล็กจนเกินไปเวลานำไปผัดมันจะหดลงอีกค่ะแม่ซีหั่นหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เมื่อเทียบกับฝ่ามือค่ะน้ำเปล่าพริกแกงเผ็ดแม่ซีซื้อมาจากตลาดเลยนะคะใบมะกรูดฉีกน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเริ่มจากตั้งน้ำต้มให้เดือดเพื่อลวกถั่วฝักยาวกันก่อนค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้ปุ๊บก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปลวกเลยค่ะเราจะใช้เวลาลวกสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีก็พอการลวกถั่วแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ถั่วฝักยาวเวลาผัดเสร็จเนี่ยจะไม่เหี่ยวไม่ดำแล้วก็จะมีสีเขียวสดดูน่าทานมากด้วยค่ะ เห็นไหมคะมีสีเขียวสวยแล้วไม่ต้องลวกนานนะเดี๋ยวจะเปื่อยเกินไปตักขึ้นพักได้เลยค่ะ ใช้กระทะใบเดิมนะคะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเดี๋ยวเราจะผัดตัวพริกแกงกันก่อนค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดให้สุกหอมเลยนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงนะไม่งั้นเดี๋ยวพริกแกงมันจะไหม้ค่ะ กลิ่นพริกแกงนี่ฉุนแล้วนะคะเตะจมูกเลยแสดงว่าสุกหอมดีแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นค่ะ ช่วงนี้ปรับไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางได้เลยนะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ถ้าผัดไปแล้วรู้สึกว่าพริกแกงมันแห้งติดกระทะค่ะให้หยอดน้ำที่เราเตรียมไว้ลงไปทีละนิดนะคะ เพื่อเพื่อป้องกันพริกแกงไหม้อะนะ แล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกค่ะ สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกดีค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ ใส่น้ำที่เตรียมไว้ให้หมดเลย เนี่ยแหละค่ะ ถึงบอกว่าจะต้องหั่นหมูให้ชิ้นใหญ่ ถ้าเกิดว่าหั่นชิ้นเล็กเนี่ย ผัดไปผัดมาแบบนี้หมูเหลือชิ้นนิดเดียวเองนะคะ อ่า ได้ที่แล้วค่ะ สังเกตนะคะ หมูเนี่ยจะเริ่มหดลง แล้วก็น้ำที่ออกมาจะมีความขลุกขลิกประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ซีก็จะปรุงรสเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ และน้ำปลาค่ะ ปรุงรสให้ออกหวานๆเค็มๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยก็สามารถลดน้ำตาลลงได้อีกนะ สามารถปรับรสชาติตามที่เราชอบได้เลย เข้ากันดีแล้วก็ทำการชิมรสนิดนึง ระวังร้อนด้วยนะคะ อืม สำหรับแม่ซีเนี่ยรสชาตินี้โอเคเลยค่ะ พอได้รสชาติที่ชอบก็ใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาออกกลิ่นนิดนึง ตอนนี้กลิ่นใบมะกรูดก็ออกมาแล้วค่ะ สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือถั่วฝักยาวลวก ลงไปปุ๊บคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องผัดนานแล้วนะคะ เพราะว่าถั่วของเราเนี่ยลวกสุกแล้ว สีเขียวสวยมากๆเลย กลิ่นหอมน่าทานมากๆ เท่านี้ละค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ยกลงจัดเสิร์ฟใส่จานค่ะ ตักราดไปบนข้าวสวยร้อนๆ มาชิมกันเลยค่ะ น่าทานมากๆ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หมูนี่สุกนุ่มเด้งนะคะ ส่วนถั่วฝักยาวเนี่ยก็กรอบค่ะ ส่วนรสชาติก็จะออกเผ็ดนิดๆ แล้วก็หวานนำเค็มนะคะ อย่างที่แม่ซีบอกค่ะ ใครไม่ชอบทานหวานสามารถลดน้ำตาลทรายลงอีกได้ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แม่ซีรับประกันความอร่อยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ